เฮ้ยหน้าใครวะ <laughs> พี่มีเข้าไปเช็คดูสิใครมาอยู่ข้างใน
ใครลูก
<coughs> เข้าไปเช็คสิ จัดการมัน
ใครลูก ใครนั่งอยู่ข้างในอะ
น่าจะเป็นไอ้เพชร เอา โอ้ย สีจัดการมันดิสี น่ารำคาญเหลือเกินสองตัวนี้นี่ ถอยแยกกันเลย แยกกันเลย เจอหน้ากันไม่ได้ ถอยพี่มั่งถอย พี่มี เรานี่ก็ดุเกินไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวแค่เดินผ่านนะนี่ สรรหาแต่ที่เล่นกัน มาออกมา ออกมาเร็วออกมาเร็ว ในตู้มันมีอะไรมาออกมาเลยเอาออกมาเลย สีออกมามาไปพ่อไปจะไปข้างนอกแล้วไปก่อนนะ มาออกมาพ่อจะไปข้างนอกแล้ว มาดู มีคนอยู่ไหมล่ะ มีใครอยู่ไหม ออกไปหมดแล้ว น้องๆออกไปหมดแล้วมากินข้าวแล้วนี่ เอา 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 เฮ้ย มีมือตบออกมาเว้ย เฮ้ย เฮ้ย โดนลุมเว้ยเฮ้ยโดนลุมเว้ย พี่มีโดนลุมแล้วเว้ย 3-1แล้วเว้ย
พี่
เฮ้ย
พลอยมันก่อน ป้าดูพี่เบสพี่พลอย
เอ้ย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 มีแย่กันแล้วเว้ย อ้าวคู่ปรับมาอีกแล้ว
ป้าดูพี่เบสพี่พลอย
เออเหยียบเลย
แล้วพี่ออกไงอ่ะลูก
เออเหยียบเลยมึงไม่ออกดีนักเหรอ
พลอย
มึงไม่ออกเหรอนี่กูเหยียบเลยนี่นี่นี่ โดนลุมเว้ยพี่มีโดนลุมเว้ย เอาละเว้ย
บอสเหยียบอายวันนี้ลูก
เอาพี่มีออกมาไงอ่ะเออ ไอพลอยมันกวนจริงๆนะไอพลอยเนี่ย เมื่อวันก่อนก็ไปเหยียบน้องเล่นกับน้องก็เหยียบท้องน้อง มาวันนี้มันทับพี่อีก
เอ้ามันไม่ยังลูก
ลุกพี่เขาออกไม่ได้อึ๊บลุกก่อนดิพี่มีออกไม่ได้เนี่ยเออเออเล่นมันเลยนี่ <laughs> จัดการมัน
น้องอะไร
เหยียบกูเหรอไอพลอยมึงเหยียบกูเหรอ เอ้ย เอาเล่นกับหลอดต่ออีกเอา
เอาไหน ว่านั่นเข้าไปอีก
ไอพลอยเข้ามาแล้วพี่มีไอพลอยเข้ามาเล่นงานเมื่อคืนนี่
สน เล่นนอนแล้ว
ไม่สนละเล่นหลอนละ
สนแล้วเล่นนอน
ไปละไปข้างนอกดีกว่า